สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับโบ้ซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับ วันนี้พบเจอกับผมนะครับในวันที่ แปด กันยายนนะครับอขออนุญาตอัปเดตให้คุณลูกค้าได้รับทราบสักนิดหนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้นะครับผมได้มีการ จัดส่ง Honda City นะครับที่ผมลงไว้ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับจัดส่งให้ลูกค้าถึงบ้านเลยนะครับที่อำเภอเสิงสางนะครับกราบขอบพระคุณอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับ Toyota Altis นะครับที่ผมลงไว้ ตัวนั้นน่าจะ เก้าหมื่นแปดพัน เนาะนะฮะ พรุ่งนี้ครับก็จะสรุปได้นะครับยังไงก็ฝากให้คุณลูกค้าได้ติดตามผลงานของผมเอาไว้ด้วยนะครับลูกค้าครับวันนี้นะครับผมนำ รถยนต์ที่ดีมีคุณภาพนะครับนำมารีวิวให้คุณลูกค้าได้รับ เรียกได้ว่าเลือกซื้อเลือกหานะครับเลือกชมกันอีกแล้วนะครับผมนะฮะตัวนี้เป็น Nissan Sunny Neo นะครับเป็นรถยนต์ปี สองพันสอง นะครับนะฮะลูกค้านะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หัวฉีดนะครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เกียร์ออโต้นะครับคุณลูกค้าเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้านะครับผมกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบเลยนะครับผมนะฮะรถไม่มีประวัติการชนหนักมาก่อนนะครับแล้วก็ไม่เคยมีประวัติการติดตั้งแก๊สมาก่อนด้วยนะครับเอกสารครบพร้อมโอนนะครับพรบภาษีไม่ขาดนะครับลากยาวถึงปีหน้า สองห้าหกแปด กันเลยทีเดียวนะครับนะฮะเรื่องราวของภายนอกนะครับเดี๋ยวเรามารับชม ให้ครบทุกช็อตกันเลยนะครับคุณลูกค้านะครับแต่ผมบอกไว้ก่อนเลยว่ารถคันนี้สีสวยเลยนะครับผมให้เลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะฮะรถไม่มีชนนะลูกค้านะสีสันสวยงามเลยนะครับผมริ้วรอยจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับถึงถึงเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยถึงเล็กน้อยที่สุดเลยทีเดียวนะครับคุณลูกค้านะฮะเรียกได้ว่า ขับไปไหนมาไหนไม่อายใครอย่างแน่นอนนะครับคุณลูกค้าครับกับรถยนต์คันนี้นะลูกค้า Nissan Sunny Neo นะครับตัวนี้เป็นรุ่นที่คนใช้เยอะนะฮะเป็นคนเอ่อเป็นรุ่นที่คนนิยมใช้เยอะมากเพราะว่าเขามีความพิเศษนะครับผมนั่นก็คือการประหยัดน้ำมันนั่นเองนะครับ หนึ่งจุดหก เครื่องตัวนี้ประหยัดน้ำมันมากนะคุณลูกค้านะนะฮะแล้วคันนี้ขับดีด้วยนะครับคุณลูกค้ารถขับดีเลยนะครับเครื่องช่วงล่างสมบูรณ์มากๆเลยนะครับเรียกได้ว่า คุณลูกค้าซื้อไปไม่ต้องเอาไปซ่อมให้ปวดหัวนะครับสามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยนะครับรถอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับคุณลูกค้านะฮะถ้าลูกค้าที่อยู่ต่างพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับถ้าไม่สะดวกเดินทางมารับผมก็มีบริการจัดส่งให้คุณลูกค้าได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับเรื่องราวของสีสันนะครับเริ่มต้นกันด้วยด้านหน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะครับคุณลูกค้านะฮะรถไม่มีประวัติการชนหนักมาก่อนนะครับคุณลูกค้านี่เลยนะครับสีสวยเลยนะครับขับไปไหนมาไหนไม่อายใครอย่างแน่นอนนะครับผมให้เลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณลูกค้านะฮะสวยๆเลยนะครับไม่แน่นะคุณลูกค้าได้ถ้าคุณลูกค้าได้มาดูด้วยตาของตัวเองคุณลูกค้าอาจจะให้สักเก้าสิบก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่า มุมมองของแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับนะฮะนี่เลยครับเดี๋ยวผมพาไล่มาชมบรรยากาศรอบๆคันนะครับบอกได้เลยว่า สวยสมราคาที่ผมจะลงขายอย่างแน่นอนนะครับคุณลูกค้าไม่ถูกจนเกินไป และก็ไม่แพงจนเกินไปนะครับ และที่สำคัญรถพร้อมใช้งานนะลูกค้านะ รถพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ซื้อไปไม่ต้องซ่อม ย้ำว่าซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะครับ สีไม่มีผุเลยนะครับคุณลูกค้า หลังคงหลังคาไม่มีผุนะครับนะฮะสีสวยเลยนะครับ อย่างที่ผมแจ้งนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้สบายๆนะครับ นี่เลยนะครับนะฮะเครื่องช่วงล่างโอ้โหสุดยอดมากนะครับคุณลูกค้าแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับคันนี้แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับผมนะฮะโอเค อ่าสีฝั่งซ้ายนะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับไล่ไปชมบรรยากาศสีฝั่งขวากันบ้างนะครับ ทีละลำดับทีละขั้นตอนนะครับคุณลูกค้านะฮะ Nissan Sunny Neo นะครับ หนึ่งจุดหก เท่านั้นเองนะครับ สุดยอดแห่งความประหยัดน้ำมันนะครับ และเป็นรุ่นที่คนใช้เยอะนะคุณลูกค้านะ นะฮะคนใช้เยอะมากตัวนี้นะครับอะไหล่หาง่ายนะครับ เรื่องของอะไหล่หาง่ายแล้วก็ค่าซ่อมบำรุงเนี่ยจะค่อนข้างที่จะถูกนะครับผมนะฮะโอเค เรื่องราวของสีสันนะครับคุณลูกค้า ก่อนที่จะเข้าไปรับชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารนะครับ ผมสรุปให้คุณลูกค้าเลยนะครับ สีสวย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่แตกไม่ผุไม่ร้าว แต่จะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆตามประสาของรถราคาหลักหมื่นนะครับคุณลูกค้านะฮะ รถคันนี้นะคุณลูกค้านะยังสามารถที่จะนำไปเปรียบเปรียบเทียบกับมอเตอร์ไซค์ได้นะครับผมนะฮะคุณลูกค้านะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคากันอย่างแน่นอนนะครับ นี่เลยนะครับโอเค สีสันสวยงาม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับอ่าเรามาชมเรื่องของยางกันบ้าง ยางคุณลูกค้าจะได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมนะฮะยี่ห้อ Maxxis นะครับผมสภาพดีนะครับคุณลูกค้าซื้อไปยางคุณลูกค้าก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับยางยังสภาพดีอยู่ทั้งสี่เส้นนะครับยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งชุดทั้งสี่เส้นเลยนะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับผมจะนำพาคุณลูกค้านะครับเข้าไปรับชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารกันบ้างนะครับนะฮะ คุณลูกค้าสามารถกดติดตามช่องของโบ้ซื้อขายรถยนต์มือสองเอาไว้ได้นะครับ นะฮะ ผมจะมีรถดีๆนะครับผมรถที่ผมนำมาขายนะฮะนำมารีวิวให้คุณลูกค้าได้ชมเนี่ยเป็นรถที่ผ่านการคัดสรรมาแล้วนะครับผมดีจริงนะครับถึงได้มีการนำมาจัดจำหน่ายให้คุณลูกค้านะครับรถที่ผมจะนำมาขายต้องรถดีมีคุณภาพเท่านั้นนะครับผมผมจะเน้นเลยนะครับผมเน้นเลยว่ารถต้องพร้อมใช้งานถึงจะนำมาขายนะครับผมคุณลูกค้าซื้อไปลำดับต้นๆเนี่ยคุณลูกค้าไม่ต้องซ่อมเลยนะครับผมเอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับโอเคมาชมกันครับภายในครับ แผงประตูหน้าฝั่งซ้ายนะครับคุณลูกค้านะครับนี่เลยครับสวยงามเลยนะครับเดิมแท้จากศูนย์จากโรงงานนะครับนะฮะเงาเงาฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับผมล้างอาชีพเสร็จใหม่ๆแล้วก็มาลงให้คุณลูกค้าได้ชมนะครับจะมีลายไม้คาดให้ด้วยนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับคุณลูกค้าแผงประตูฝั่งซ้ายหน้าไม่ช้ำนะครับนี่ครับคุณลูกค้าไม่ช้ำไม่โทรมนะครับผมนะฮะอ่ามาต่อกันด้วยคอนโซลด้านหน้านะครับคอนโซลด้านหน้าสวยงามแบบนี้เลยนะครับจะมีอ่าตัวครอบช่องแอร์ก็จะเป็นลายไม้คาดให้นะครับเดิมนะครับคุณลูกค้าสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ช่ององค์ช่องแอร์ก็ถือว่าโอเคนะครับคุณลูกค้านะฮะ นี่เลยนะครับผมได้เกียร์ออโต้นะคุณลูกค้า นี่เลยครับผมคอนโซลด้านหน้าสวยงามเลยนะครับคุณลูกค้านะครับเงาเงาฉ่ำๆแบบนี้กันเลยทีเดียวนะครับ เบาะหน้าซ้ายนะครับคุณลูกค้า นี่เลยครับก็จะเป็นด้ายหนังแท้นะครับก็จะมีริ้วรอยบ้างแหละนะครับเพราะว่ามันผ่านการใช้งานมานะครับคุณลูกค้านะฮะแต่ไม่น่าเกลียดนะครับเบาะหน้าซ้ายนะครับนี่เลยครับ ถือว่าโอเคนะคุณลูกค้านะถือว่าเหมาะสมกับราคาที่ผมจะลงขายอย่างแน่นอนนะครับโอเค ประตูหน้าฝั่งซ้ายผ่านไป ลำดับต่อไปครับคุณลูกค้ามาชมประตูหลังฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับ นี่เลยครับผม ประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับไม่ทรุดไม่โทรมนะครับคุณลูกค้าสวยงามแบบนี้เลยนะครับนะฮะ นี่เลยครับผมต่อไปนะครับชมเบาะหลังกันบ้างครับ เบาะหลังสวยงามนะครับเบาะหนังแท้เดิมนะครับจากศูนย์จากโรงงานกันเลยทีเดียวนะครับคุณลูกค้านะครับไม่ฉีกไม่ขาดนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับผมนะฮะได้เป็นเบาะหนังด้วยดูแลรักษาง่ายนะครับคุณลูกค้า นี่เลยครับภายในห้องโดยสารนะครับเดี๋ยวผมจะสาดกล้องไปทางด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับสวยงามนะครับคุณลูกค้านะครับสวยงามคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับ นะฮะไฟห้องเก๋งก็เจ้าของเดิมเนี่ยติดตั้งเพิ่มตรงนี้มานะครับสามารถใช้งานได้นะครับคุณลูกค้านี่เลยครับติดแล้วนะครับสว่างด้วยนะครับ นะ คุณลูกค้าเดิมเนี่ยติดตั้งมาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ติดนะครับคุณลูกค้า นี่ครับ โอเคครับผม เพดงเพดานถือว่าสะอาดมากนะคุณคุณลูกค้านะถือว่าโอเคเลยนะครับ ไม่สกปรกนะครับ นี่ครับผม ดูกันแบบชัดเจนเลยนะครับคุณลูกค้านะนะฮะผมเนี่ยก็จะพยายามชัดเจนให้ได้มากที่สุดนะครับคุณลูกค้านะนะฮะเอาแบบว่าเปรียบเทียบแบบว่าเปรียบเสมือนคุณลูกค้ากำลังมารับชมด้วยตาของตัวเองนะครับนะฮะคุณลูกค้าที่กำลังดูคลิปอยู่นะครับ นี่เลยนะครับ ผมจะพยายามชัดเจนให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อที่จะให้คุณลูกค้าได้รับสินค้าที่ดีที่ตรงปกอย่างแน่นอนนะครับ นี่เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ อ่าภายนอกเราดูกันเลยเนาะเดี๋ยวไปชมภายในเลยครับ ภายในนะครับ สวยๆนะครับรถไม่ช้ำเลยนะคุณลูกค้านะรถไม่ช้ำเลยแผงประตูหลังขวานะครับคุณลูกค้านะครับไม่ทรุดไม่โทรมเช่นเดียวกันนะครับสวยงามเลยนะครับ นะฮะนี่เลยครับชมกันอีกรอบนะครับ สาดกล้องไปทางด้านซ้ายบ้างนะครับสวยงามเลยนะคุณลูกค้านะนะฮะย้ำเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกับรถยนต์คันนี้นะครับ อย่าลืมว่าเป็นตัวประหยัดน้ำมันนะคุณลูกค้านะเป็นตัวประหยัดน้ำมันแล้วก็คนนิยมใช้เยอะมากนะครับนะฮะ ราคามอเตอร์ไซค์นะฮะคุณลูกค้าบอกเลย ว่าราคามอเตอร์ไซค์จริงๆนะนะฮะคุณลูกค้า เดี๋ยวเรื่องของราคาผมจะแจ้งไว้ตอนท้ายคลิปนะครับตอนนี้ผมอยากจะให้คุณลูกค้าได้รับชมเรื่องราวของตัวรถกันก่อนนะครับทั้งภายนอกและก็ภายในนะครับผมดูให้ครบทุกชิ้นส่วนทุกมุมเลยนะครับผมอ่าแผงประตูฝั่งคนขับนะครับนี่ครับไม่ทรุดไม่โทรมเช่นเดียวกันนะครับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยครับ สวยๆเลย เบาะหน้าสภาพดีเลยนะครับ คุณลูกค้านะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับ เบาะฝั่งคนขับนะครับ สภาพดีเลยนะครับผม นี่เลยนะฮะพวงมาลงพวงมาลัยไม่ช้ำนะครับ คุณลูกค้านะครับ นี่เลยนะครับ สวยงามเลยนะครับ ระบบเรือนไมล์ขึ้นครบเลยนะ คุณลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเข็มน้ำมันเข็มรอบเครื่องเข็มอรอบเครื่องเข็มความเร็วเข็มความร้อนนะครับ ขึ้นครบเลยทีเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดฝากระโปรงหน้าให้คุณลูกค้าได้ชมกันหน่อย แล้วก็เปิดฝากระโปรงหลังจะอยู่ตรงนี้นะครับ คุณลูกค้านะฮะไปชมกันเลยครับ ดูกันให้ครบทุกช็อตเลยนะครับ คุณลูกค้านะฮะ นี่เลยครับ นิสสันตัวนี้เวลาที่เราเปิดฝาท้ายนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นแบบนี้เลยนะครับ คุณลูกค้านะฮะ สวยๆเลยนะครับ นี่เลย ฝาหลังแท้นะครับ ผมเดิมแท้จากศูนย์จากโรงงานนะครับ นี่เลยครับ ผมสวยๆเลยนะครับ ด้านหลังสะอาดมากนะครับ คุณลูกค้ายางอลงยางไหลไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจัดให้คุณลูกค้าได้แน่นอนนะครับ ผมนะฮะ เดี๋ยว <coughs> ยางไหลตอนนี้ผมกำลังทำความสะอาดอยู่นะครับ คุณลูกค้านะครับ คุณลูกค้าลองชมนี่เลยนะครับนี่ครับ ด้านหลังนี่สวยๆนะครับนะครับ คุณลูกค้าถือว่าสวยเลยนะครับ สะอาดสะอาดเลยนะครับ นะครับ ตอนนี้ตัวถอดล้อผมเตรียมไว้แล้วนะครับยางผมกำลัง ให้ช่างจัดหายางให้อยู่นะครับ ตอนนี้นะครับผมนะครับ เดี๋ยวยางอะไหล่นะครับ ยางอะไหล่แล้วก็แม่แรงนะครับ ผมผมจัดให้คุณลูกค้าได้อย่างแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ตรงนี้ต้องพร้อมตรงนี้ต้องมีแน่นอนนะครับ คุณลูกค้านะฮะ โอเค อย่างที่ผมบอกนะครับ คุณลูกค้ารถผมต้องพร้อมนะครับผมต้องพร้อม ถึงจะมีการมารีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมแบบนี้นะครับ นี่ครับคุณลูกค้าลองดูสวดทรงเขาได้นะครับ สวยมากนะครับ คุณลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ คุณลูกค้าจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ถ้าได้รถยนต์คันนี้ไปใช้งานนะครับ นี่เลยนะครับผม นิสสัน sunny neo ปี สองพันสอง นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะครับ สุดยอดในความประหยัดน้ำมันเลยนะครับ เครื่องดีช่วงล่างดีนะครับผม ถ้าเรียกว่าภาษาชาวบ้านภาษาที่เราได้ยินกันบ่อยๆนี่เรียกว่าน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ คุณลูกค้านะครับขับขึ้นเหนือล่องใต้ได้อย่างสบายๆนะครับ สามารถที่จะนำพาคุณลูกค้าไปได้ทุกที่ที่คุณลูกค้าอยากจะไปนะครับ โอเค มาชม ฝากระโปรงหน้าครับ ขออนุญาตค้ำฝากระโปรงสักครู่เดียว นี่เลยครับ ฝากระโปรง เดิมแท้จากโรงงานนะครับ คุณลูกค้านะฮะนี่เลยนะครับผม ฟืบ ชิ้นส่วนภายในห้องเครื่องกันบ้างครับ สติกเกอร์เดิมแท้จากศูนย์ยังอยู่นะครับ คุณลูกค้า นะฮะไล่มาเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่เลยรถไม่มีไม่มีประวัติการชนมาก่อนแน่นอนนะครับ คุณลูกค้านะครับ เนี่ยครับ R ยังอยู่นะครับ ทั้ง R และก็ L ยังอยู่ครบนะครับ คุณลูกค้านะครับผมนี่เลยครับผม แล้วก็จะมีสติกเกอร์เดิมแท้จากศูนย์จากโรงงานนะครับ และที่สำคัญนะครับ ตราประทับนิสสันนี่ครับ คุณลูกค้าเห็นไหมครับ นิสสันชัดเจนเลยนะครับยังอยู่ครบนะครับคานหน้าเดิมแท้จากศูนย์จากโรงงานนะครับผมนะฮะ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายมากนะครับคุณลูกค้านะครับผมนี่ครับผม นี่เลยนะครับเดี๋ยวสักครู่ผมจะไปสตาร์ทเครื่องให้คุณลูกค้าได้รับฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ โอเคครับไปกันเลยครับส่วนเรื่องของกุญแจนะครับคุณลูกค้ากุญแจก็จะมีให้สองดอกแบบนี้นะครับนี่เลยครับผม โอเคครับ ไปกันเลยนะครับ มากันเลยครับผม ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับคุณลูกค้าที่คุณลูกค้าจะได้รถยนต์คันนี้ไปนะครับเอาไปใช้งานกันนะคุณลูกค้ากันแดดกันฝนนะครับ โอเคเครื่องยนต์ติดไปแล้วนะครับขออนุญาตนั่งในรถสักครู่เดียว โอเคครับขออนุญาตเปิดแอร์ก่อนครับ นี่ครับ แอร์เปิดปุ๊บเย็นปั๊บเลยนะครับคุณลูกค้าแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ นะฮะไม่ต้องห่วงเลยนะครับผม ระบบแอร์เย็นฉ่ำนะครับภายในถือว่ากว้างขวางนะครับคุณลูกค้า นี่เลยครับผมพวงมาลัย power ด้วยนะครับคุณลูกค้าสามารถที่จะหมุนมือเดียวก็ได้นะครับผู้หญิงขับได้สบายๆเลยนะครับผมนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะ อ่ารีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมนะครับนี่เลยนะครับกระจกหน้าซ้ายนะครับผม กระจกหลังซ้ายนะครับ โอเคครับ นี่เลยนะครับต่อไปมาดูฝั่งขวากันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆหมุนกล้องมานะครับถ้าคุณลูกค้าเวียนหัวต้องขออภัยนะครับผมนะฮะ นี่เลยนี่เลยครับค่อยๆมาครับค่อยๆมาค่อยๆมา โอเค เดี๋ยวดูบานหลังก่อนนะครับบานหลังขวา ฟึบโอเคครับขึ้นลงครบนะครับ บานหน้าฝั่งคนขับครับนี่เลยนะครับผม นะครับสามารถที่จะควบคุม control ได้ที่สวิตช์ฝั่งคนขับตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ปรับกระจกมองข้างนะครับคุณลูกค้า ปรับกระจกมองข้างปรับได้ด้วยระบบไฟฟ้านะตัวนี้นะ เลื่อนไปที่ R นะครับแล้วก็โยกยกสวิตช์ตัวนี้นะครับคุณลูกค้าลองดูที่กระจกนะนี่แหละครับเห็นไหมครับ นี่ครับผมกระจกนะครับปรับได้นะครับผม โอเค มาต่อไปผมจะปรับฝั่งซ้ายนะครับผมก็จะหมุนไปที่ L นะครับผมหมุนสุดเลยนะครับซ้ายสุด ไปกันเลยครับคุณลูกค้า ลองดูนะครับ นี่ครับกระจกสามารถใช้งานได้ครบนะคุณลูกค้านะโอเค เรียกได้ว่าใช้งานได้ครบทุกจุดนะครับคุณลูกค้าราคามอเตอร์ไซค์เดี๋ยวอีกสักครู่คุณลูกค้าได้รับทราบแน่นอนว่าราคาเท่าไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์ใกล้ๆกันดีกว่านะครับแล้วก็ผมจะดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นด้วยนะครับคุณลูกค้านะครับว่าจะมีไอมีควันพ่นขึ้นมาหรือเปล่านะครับ มากันเลยนะครับ นี่เลยครับผม ลูกค้าลองฟังเสียงเครื่องได้นะครับ เครื่องไม่พ่นไม่ไอไม่ควันไม่มีการเดินสะดุดแม้แต่นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อนนะครับ เรียบร้อยครับผมคุณลูกค้าครับนี่คือการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ Nissan Sunny Neo นะครับปี สองพันสอง นะครับเครื่องยนต์หัวฉีดนะครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี สุดยอดแห่งความประหยัดน้ำมันนะครับพวงมาลัย power กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับยางใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งสี่เส้นนะครับเอกสารครบพร้อมโอนพรบภาษีไม่ขาดนะครับรถพร้อมใช้งานได้เลยนะครับและที่สำคัญ ราคาคันนี้นะครับคุณลูกค้าผมตั้งไว้อยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ หกหมื่นห้าพัน บาทคุณลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของได้เลยนะครับซื้อจากผมรับเล่มเอกสารการโอนนำไปโอนที่จังหวัดของคุณลูกค้าอยู่นะครับโอนไม่ได้คืนรถคืนตังเต็มจำนวนนะครับผมมีการรับประกันการโอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันการโอนทุกกรณีนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยเรื่องของการโอนนะครับโอนไม่ได้เนี่ยผมรับซื้อคืนนะครับผมนะฮะโอเคครับคุณลูกค้าครับสนใจมาทดลองดูรถและขับรถได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชนะครับและที่สำคัญถ้าคุณลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเอ๊ะอยากจะได้แต่ว่าไม่สะดวกเดินทางมารับไม่มีเวลามารับไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับคุณลูกค้าผมมีบริการจัดส่งให้คุณลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านหน้าเรือนกันเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญที่สำคัญไปมากกว่านั้นผมมีบริการเก็บเงินปลายทางให้คุณลูกค้าได้ด้วยนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องโอนมาจงมาจำมานะครับขอแค่เราคุยกันเข้าใจนะครับ โทรเข้ามาพูดคุยกันนะครับผมแล้วก็ผมก็สามารถที่จะนำรถยนต์คันนี้นะครับไปส่งให้คุณลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านหน้าเรือนนะครับส่งได้ทุกวันทุกเวลานะครับไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับผมสนใจอยากเป็นเจ้าของนะคุณลูกค้าโทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า นะครับหรือว่าจะ add LINE เข้ามานะครับ add LINE เข้ามาขอข้อมูลเพิ่มเติมขอพิกัดขอ location นะครับหรือว่าจะขอวิดีโอคอลดูรถได้สดๆได้ที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์ นะครับโอเคครับ วันนี้ผมโบนะครับต้องกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกทุกท่านนะครับขอบพระคุณจากใจจริงนะครับที่คุณลูกค้าได้สละเวลาอันมีค่าของทุกท่านเข้ามารับชมการรีวิวถ่ายคลิปนะครับเอาไว้เจอเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วก็คันต่อไปนะครับอย่าลืมคันนี้ หกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ หกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองอ่ะเดี๋ยวราคา หกหมื่นห้าพัน บาทสามารถลดหย่อนได้ไหมลดหย่อนได้แน่นอนถ้าคุณลูกค้าเดินทางมารับเองได้นะโอเคนะครับคุณลูกค้าวันนี้ต้องขออนุญาตไปก่อนแล้วนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ครับวันนี้ไปก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ